สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ อันนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตทคลองน้ำไหลครับ สะดุดตาร้านนี้ครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ไปถามพี่ๆกัน ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าพี่ผู้ชายสวัสดีทักทาย เอฟ ซี หน่อย ครับผมวันนี้เรามีอะไรบ้างเอ่ยในเนี้ย
อ่ามีหมูปิ้งนมสดแล้วก็ เอ่อหมูปิ้งโบราณค่ะหมูปิ้งโบราณ
หมูปิ้งนมสด
ไม้ละห้าบาท
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนนมสดนี่ไม้ละสิบบาทค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวให้พี่เขาขายให้ลูกค้าดูก่อน
ค่ะ เอา
พอดีมีลูกค้ามาเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าเลือกก่อน นี่เหมาเลยครับเหมาเลย ราคาถูกๆ ก็อยู่ข้างเซเว่นนะครับปั๊มปตทคลองน้ำไหลเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวก่อนจะสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่เขาเนาะ นี่ให้ดูดูพี่เขาขายไปก่อน อันนี้เรามีสองอย่างใช่ไหมพี่
ค่ะมี
มีอะไรบ้าง
มีหมูปิ้งนมสดไม้ละสิบบาทกับหมูปิ้งโบราณไม้ละห้าบาท
อันไหนหมูปิ้งนมสดหยิบให้ดูหน่อย
อันนี้ค่ะ
โอ้ไม้โตๆอันนี้เป็น
ค่ะ ค่ะตัวนี้จะไม้ละสิบบาทค่ะ
สิบบาทแล้วก็
ค่ะตัวนี้จะไม้ละห้าบาทค่ะอันนี้หมูหมักเอ่อจะเป็นหมูทำเองค่ะหมูละไม้ละห้าบาท
อ๋อไม้ละห้าบาท
ค่ะ
อันนี้เอาให้ผมห้าไม้นะเดี๋ยวผมเอาไปลอง
ค่ะ
เอาลองเอาไปชิมก่อน
ค่ะได้เลยค่ะ
เพราะว่าผมก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อ่า
โอเคนะ เดี๋ยวดูพี่เขาขายของไปก่อน
เอากี่ไม้คะ เจ็ดไม้รอแป๊บนึงนะคะ
ยังไม่สุกดีเนาะ
ค่ะสุกสุกไม่ทันค่ะ
นี่เราใช้เวลาย่างนานไหม
ก็ตัวนี้ก็จะประมาณห้านาทีค่ะไม่นานค่ะ
ห้านาทีเป็นเตาเขาเรียกเตาอะไรครับ
ค่ะ เป็นเป็นเตาเอ่อเตาแก๊สค่ะ
เตาแก๊ส
เป็นเตาแก๊สแต่ว่า
เตาย่าง
ค่ะแต่ก็ปลอดภัยค่ะเพราะว่าเอ่อจะโดนแผ่นความร้อนเนาะแล้วก็ค่อยค่อย
เขา
กลายขึ้นมาเป็นเอ่อไฟอีกทีนึงค่ะ
เตาพวกนี้เขาทำมาโดยเฉพาะอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับสวยๆให้ดูสวยๆ
<laughs> เจ็ดไม้
ทานง่ายนะพวกนี้ซื้อข้าวเหนียวไปแล้วก็
ใช่ค่ะข้าวเหนียวก็ถูกค่ะห่อละห้าบาท
ห่อละห้าบาท
ค่ะ ข้าวเหนียวไม่แพงค่ะ
มีแค่สิบบาทผมก็อิ่มแล้วนะ
<laughs> ร้านเราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าเปิดตั้งแต่หกโมงค่ะ
หกโมงเช้าเลยโอ้โหปิดกี่โมง
ใช่ใช่ ก็สายๆก็สักสี่ห้าโมงเช้าเต็มที่ก็เที่ยงค่ะก็กลับแล้วค่ะ
โอเคครับถามได้ไหมยอดวันหนึ่งกี่ไม้
<laughs> มันมันระบุไม่ได้อะค่ะแล้วแต่ว่าบางวันคนเยอะคนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเฉลี่ยเฉลี่ย
เฉลี่ยเนาะ
ประมาณ ไอ้นมสดนี่ประมาณเท่าไหร่
วันนึงก็ประมาณแพ็คกว่าๆค่ะ
มา แพ็คแพ็คหนึ่งมีกี่ไม้
แพ็คแพ็คนึงก็มีห้าสิบกว่าไม้ค่ะ
โอ้แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็
โบราณ
น่าจะประมาณ กี่ไม้อ่ะถุงละยี่สิบไม้เนาะหมด
ถุงละยี่สิบ
หมดประมาณวันละ วันละหกถุงเจ็ดถุง
โอเค
ค่ะ
สุดยอดเลยนี่กินง่ายดี
อืม
เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้า
เอาเจ็ดไม้ใช่ไหมน้อง
เจ็ดไม้ก็มีราคาติด
ห่อละห้าครับ
ข้าวเหนียวห่อละห้าบาท
ห่อละห้าบาท
เรามีแหนมด้วยแหนมนี่เท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับ
สิบบาทอันนี้นมสดนี่ก็สิบบาท
ครับ
ข้าวเหนียวสองห่อเมื่อกี้เขาสั่ง รับอะไรดีครับ เดี๋ยววันนี้มาช่วยขาย
ตอนนี้คือคือเหลือแต่หมูไม้ใหญ่ค่ะ
ไม้เล็กปิ้งไม่ทัน
ปิ้งไม่ทันขายดีมาก อยู่ข้างตู้ เอ ที เอ็ม เลยใครตังไม่พอก็ไปกดมาซื้อได้เลย แล้วก็ฝากนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาคลองน้ำไหลนะครับมาเที่ยวน้ำตก ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์น้ำตกคึกครื้นครับก็แวะมาซื้อ
ค่ะ
เนี่ยครับมาอุดหนุนกันนะครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง เปิดหกโมงถึงประมาณใกล้ๆเที่ยง ราคาไม่แพงกินง่าย ในกี่บาทครับเนี่ยถุงเนี่ย
ผมไม่กี่บาทผม
ค่ะ
เจ็ดไม้ข้าวเหนียว
อ่าเจ็ดไม้สามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับอิ่มแบบจุกๆเลย
สิบสิบห้าบาทก็อิ่มได้นะคะ
ครับขอบคุณครับลูกค้าครับ
<laughs> อ่าหนูเอากี่ไม้คะ อ่าประมาณสี่ไม้ตอนนี้เนาะห้าไม้
ห้าไม้โอเค
ได้ได้ได้แต่ถ้ารอก็ได้อีก ได้อีกค่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้ารอ <laughs> เพราะว่าค่ะบางคนรีบเนาะ ก็เลยแบบ
มาดูพี่เขาย่าง
สิบไม้อ๋องั้นก็รอแป๊บนึงนะ
เหนียวกี่ห่อดีครับ
ร้านนี้ก็อยู่ข้างเซเว่น ปั๊มปตทของน้ำไหล บรรยากาศดีครับ โอ้ทิวเขาไหมครับเขาของลานเขาน้ำตกคลองน้ำไหลครับ ก็ติดถนนใหญ่เลยก็แวะมานะครับ แวะมาใช้บริการ เซเว่นเติมน้ำมัน แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ว่า เปลี่ยนแก๊ส มันก็เลยเนี่ยไม่มีเวลาเปลี่ยนแก๊ส
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ข้างเซเว่นเลย
เดี๋ยวเอาให้น้องเขาสุกสิบไม้แล้วก็เปลี่ยนแก๊ส พี่นายครบยังอ่ะ
ยังยัง สอง สี่หก
คะเดี๋ยวค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูรอแล้วทีเนี้ย
อ่าเจ้านี้เท่าไหร่นะ
หา
แปดสิบครับ
แปดสิบใช่ไหม
ครับ
อ๋อข้าวเหนียวก็แค่ห่อละห้าบาทเองไหนขอดูดูห่อหนึ่งห้าบาท
ครับนี่ครับ
นี่ครับโอ้กินอิ่มเลยนะ
ห่อใหญ่เลยล่ะค่ะ
อ่า แปดสิบบาททานกี่คนครับเนี่ย โอ้คนเดียวทั้งวันเลยไหม เช้ากับเที่ยง
แถมไม่ไม้นะครับ
แน่ไหมครับใจดีแถมอีกโอ้น่ารักมากเลย โอเคขอบคุณครับวันนี้เรามาช่วยขาย <laughs> มาช่วยพี่เขาขาย
ยี่สิบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สองร้อยสิบครับ
แหนม
เอา แหนมสองแล้วก็หมูปิ้งสองครับ
แหนมสองหมูปิ้งสองข้าวเหนียวเอาไหมครับ
ข้าวเหนียวเอาครับสองห่อ
ข้าวเหนียวกี่ห่อครับ
สองห่อ
ข้าวเหนียวสองห่อแหนมสองหมูปิ้งสองข้าวเหนียวสอง วันนี้มาช่วยขาย
เป็นห้าสิบครับ
ยี่สิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบบาท นะครับห้าสิบบาทก็อิ่มแล้ววันนี้ไปเที่ยวไหนครับลูกชาย มาซื้อโดยเฉพาะเลยมาบ่อยไหมมาซื้อบ่อยไหม หรือเพิ่งผ่านมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในเมือง
อ๋ออยู่ในเมืองมาเที่ยวน้ำตกกันที่เนี่ย โอเคครับ
เที่ยวน้ำตก
นี่หมดไปเตาหนึ่งแล้ว
ใช่
เห็นไหมครับผมมายืนแป๊บเดียวเนี่ยขายได้ ขายได้กี่ร้อยแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ถึงห้านาทีได้ได้สองสามร้อยละ ขายดีมากเลย นี่เราต้องตื่นเตรียมของดึกไหม
อ๋อ ก็ ตื่นประมาณตีสี่ค่ะ
ตีสี่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบ้านเราก็ห่างจากตรงนี้ก็หลายโลอยู่เนาะ
สิบกิโลครับ
ประมาณ
สิบกิโล
นะประมาณสิบกิโลค่ะ
อ่าประมาณสิบกิโลอยู่ท่ามะเขือนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ อยู่ท่ามะเขือ ก็หมูนี่ก็คือจะทำไว้แล้วค่ะ แล้วก็อัดช่องฟิตไว้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอามาออกมาแกะ
หมูจะอัดช่องฟิตไว้
ย่างเลย
ค่ะ มาก็จะย่างเลย
ค่ะเห็นไหม
มันก็จะแข็งแข็ง <laughs> ดึงไม่ออก
โอเค
สวยไม่ต้องอายนะ
วันนี้ก็
หมูร้อนๆเนี่ย
รับกี่ไม้ดีครับคนสวย
สองไม้ค่ะ
สองไม้นะ
ข้าวเหนียวไหมครับ
เนื้อห่อข้าวเหนียวห้าบาท
ข้าวเหนียวห้าบาทเห็นไหม
อยู่ใกล้ไม่ต้อง
เจ้าหน้าที่เซเว่น
ยี่สิบ
ก็มาซื้อมาอุดหนุนอันนี้ข้าวเช้าเลยใช่ไหม
อุดหนุนประจำค่ะ ลูกค้าขาประจำเจ้าหน้าที่เซเว่น
เนี่ยเจ้าหน้าที่เซเว่นน่ารักมากๆสวยด้วยใจด้วยด้วยใจดีน่ารัก
สวยด้วยใจดีด้วย ใช่
วันนี้มาช่วยขายอีกเจ้าวันนี้รับเท่าไหร่ครับ
สองครับ
สองมันเอาแหนมสองใช่ไหม
หมูครับ
อ๋อหมูสองหมูสองวันนี้ผมมาช่วยขายของ วันนี้มาช่วยขายของได้หลายร้อยแล้ว อันนี้สอง
อันนี้สองใช่ไหม
ครับ ข้าวเหนียวสอง อ่ะดูตัวนี้ตัวนี้กี่บาท สิบยี่สิบ สามสิบใช่ไหมอ๋อสามสิบบาทอ้าววันนี้เรามาเป็นพ่อค้า ได้ละอีกสามสิบครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พ่อค้าขายไม่
ทานให้อร่อยนะครับ
พ่อค้าอายุเยอะแล้วขายไม่ค่อย
นี่ชุดใหม่แล้วนะเนี่ยชุดใหม่เมื่อกี้ชุดเมื่อกี้หมดไปแล้ว น่าทานมากครับท่านผู้ชม อันนี้ถึงคิวเราแล้ว นี่เราไปชิมหกไม้
เดี๋ยวจะให้คุณครู
หกไม้
ชิมตรงเพราะว่าเนาะ
นี่เราต้องลองก่อน
ค่ะต้องกินกับข้าวเหนียว
นี่ครับนี่ ลองให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่เลย อ่ะอย่างนี้เลย หน้าร้านเลย ให้ลองชิมลองชิม อืม
ถ่ายเยอะก็ไม่ได้ถ่ายเยอะไม่ได้นะเหงื่อไม่ค้าไหล
โอเคนะเพราะว่า
คะ รสชาติได้ไหมคะ
ผมไม่กินหวานแล้วมันแล้วมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อ่า
พอดีพอดี
ค่ะถ้ากินกับข้าวเหนียวเนาะ
ใช่
ค่ะ
รสชาติพอดีเลย
ค่ะ ถ้าถ้า กินเปล่าๆมันก็จะเข้มข้นหน่อย
อ่า พอดีเลยครับ
ถ้ากิน
อร่อยมาก
อ่า เป็นเป็นจะเป็น
นี่นะเรากินไปแล้วก็มองภูเขาไป
ปั๊มนี้มันจะ location มันจะสวยมาก
อืม
ใครมาก็จะชอบถ่ายเซลฟี่
อืม หมดแล้ว
หมดแล้วนี่ไม้อยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปกินต่อที่บ้าน โอเคครับให้พี่ฝากร้านหน่อย
ค่ะ
สายฝนครับ
อ่าร้านหมูปิ้ง บอกว่าไง
สายฝนจ้ะ
ร้านหมูปิ้งสายฝน
จ้ะ
ค่ะ
ก็อยู่
เปิดอยู่ที่ปั๊มปตทนะคะประมาณหกโมงถึง
เที่ยง
เที่ยงค่ะไม่เกินเที่ยงค่ะก็
โอ
มาอุดหนุนกันได้นะคะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ค่ะ
อี พี หน้า
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเดี๋ยวก็รอติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับขอบคุณครับ อี พี นี้สวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ